อ่าเอาละครับก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับผมวันนี้ผมมีเทคนิคมาฝากท่านผู้ชมให้ฟังกันนะครับก็คือเทคนิคการโซโล่แพะทองที่ใครๆก็ทำได้นะผมซึ่งตัวนี้ผมบอกเลยว่าไม่ได้ยากขนาดนั้นนะผมมันสามารถโซโล่ผ่านได้ง่ายๆทุกคนนะผมโดยเริ่มแรกเนี่ยเรามาพูดถึง stage แรกกันก่อน stage แรกเนี่ยมันเป็น stage ที่เราต้องไปลอกทองมันให้เสร็จก่อนนะผมซึ่งเทคนิคก็คือมีผ้าคลุมล็อกกี้เออผมจะบอกว่าผ้าคลุมที่ควรจะเอามาใช้ก็คือผ้าคลุมเอ่อ Rocky Steady นะผมเป็นผ้าคลุมหินผ้าคลุมไฟผ้าคลุมทองแล้วก็ผ้าคลุมหลบนะครับผมมีสี่ผ้าคลุมนี้นะที่ผมแนะนำให้ท่านผู้ชมหามาให้ได้นะผมเลือกมาอันไหนก็ได้นะผมได้เหมือนกันผ้าคลุมหินข้อดีก็คือไม่ติดกระตุกจาก damage หลายๆท่าของมันนะผมผ้าคลุมไฟก็คือกันลาวาได้ในระดับหนึ่งแต่ไม่ได้กันแบบโอ้โหไม่ได้โดน damage นะแต่ว่ามันกันได้แค่ส่วนหนึ่งแต่ไม่ได้กันทั้งหมดส่วนผ้าคลุมหลบสามารถหลบในจังหวะที่ hitbox ใหญ่ๆได้นะผมซึ่งเป็นประโยชน์มากส่วนผ้าคลุมทองนี่ก็รู้กันนะครับผมว่าหลบได้ทุกอย่างที่เป็น damage กระแทกนะผมโอเคมาพูดถึงเทคนิคการสู้ stage แรกก็คือพยายามลอกทองมันให้ได้ก่อนนะผมก็คือเปิดแผลเปิดแผลขาสองข้างมันเสร็จปุ๊บเราก็จับมันชนกำแพงแล้วผมแล้วเอ่อถ้าดวงดีหน่อยแล้วถ้าเปิดถ้าเปิดแผลที่ขามันแล้วดวงดีหน่อยอาจจะจับกระแทกทีเดียวแล้วเอ่อชิ้นส่วนมันแตกนะผมแต่ถ้าดวงไม่ดีก็อาจจะกระแทกสองครั้งแต่ผมแน่นอนครับว่าถ้าเปิดขาแล้วกระแทกสองครั้งเนี่ยยังไงมันก็แตกแน่นอนนะผมซึ่งโอเคหลังจากที่ขามันแตกแล้วนะผมถ้าใครเล่นอาวุธแบบพวกระยะประชิดนะผมแนะนำให้คุณเนี่ยไปตีที่ขามันก่อนเพราะว่ามันเป็นเอ่อเป็นส่วนเดียวที่ตีเข้านะผมอย่าไปฝืนตีส่วนอื่นนะผมตีขามันให้มันเอ่อให้มัน damage ถึงพอ damage ถึงแล้วมันจะโกรธนะผมจังหวะนี้ตีไปเรื่อยๆก่อนนะผมพยายามตีที่ขาหน้าเท่านั้นนะผมถ้าเราเป็นอาวุธระยะประชิดนะอย่าไปอย่าไปไปตีส่วนอื่นนะผมเพราะมันเสียเวลาส่วนอื่นเนี่ยเอาไว้ตีตอนที่มันเป็นร่างโกรธแล้วร่างโกรธเนี่ยมันจะตีเข้าทุกอย่างนะผมตอนนี้เราก็โฟกัสที่ขามันก่อนแล้วกันอ่าดูจังหวะนี้ครับผมอ่าถ้ามันยังยิง Slinger ไปชนเสาได้ผมแนะนำให้ยิงให้มันไปชนครับผมเพื่อที่จะทำ damage กับเขามันให้เยอะๆครับผมถ้ามันไปชนกำแพงเนี่ยมันจะถือเป็นการทำ damage ให้เขามันด้วยนะผมซึ่งถือว่ามันจะง่ายต่อ stage ต่อไปในการหักเขามันนะผมจังหวะนี้ก็ไม่มีอะไรครับพยายามตีขาหน้าไปเรื่อยๆครับผมตีไปเรื่อยๆนะอย่าหยุดนะพยายาม damage ต่อเนื่องอ่ะจังหวะนี้ก็เหมือนกันครับผมเทคนิคนี้เป็นเทคนิคที่ดีมากก็คือคือตอนที่มันกำลังจะฟาดหางใช่ไหมคือ hitbox มันใหญ่โคตรเลยตอนที่มันจะฟาดหางอ่ะ จังหวะที่มันจะฟาดหางอ่ะ เอ่อข้างที่มันจะฟาดหางเข้ามา ให้เราเกาะไปที่แขนที่มันจะฟาดเข้ามาครับผม เกาะไปที่แขนมันพอเราเกาะไปที่แขนเนี่ย หางมันจะฟาดไม่ถึงเราแล้วผม นี่ดูใหม่ครับนี่เกาะแขนฟึบเนี่ยเห็นปะว่าหางมันจะฟาดมาไม่ถึงเราครับผมอ่าจังหวะนี้ก็เปิดแผลแล้วก็รีด damage ปกติแล้วผม พยายามทำ damage ให้ได้เยอะๆครับผม เท่าที่มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับผม แต่ไม่ต้องรีบนะผม พยายามทำ damage ตลอดเวลาครับผม เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันจำเป็นต้อง damage ถึงเท่าไหร่เนี่ยแหละ ผมจำไม่ได้ ถ้า damage เราไม่ถึงในจังหวะเนี้ย คือมันจะหนีไป คือพยทำไงก็ได้ให้มันเข้าร่างแดงครับก็คือตีไปเรื่อยๆครับผม แต่อย่าไปรีบตีมากนะ ค่อยๆตีบรรจงบรรจง ค่อยๆกวาด damage เข้าไปที่ตัวมันเรื่อยๆครับผม กวาดเข้าไปเรื่อยๆอย่าหยุดนะครับผม จังหวะนี้พยายามแบบอย่าหยุดเลยอะหาจังหวะได้จังหวะไหนตีได้ควรไปตีเลย แต่ว่าไม่ต้องรีบมากผม ถ้ารีบมากเนี่ย คุณจะมีสิทธิ์ตายสูงอะโอเค จังหวะนี้เป็นจังหวะที่เราควรไปตีทุกส่วนมันนะผม ก็คือจังหวะที่ทองมันแบบมีความร้อนเนี่ย คือตัวมันแดงอะอย่างว่าตัวมันแดงอะคือเราจะตีตีเข้าทุกส่วนเท่ากันนะผม ก็คือตีแรงอะอย่างว่าแล้ว โอเคมา จังหวะนี้เราก็ตีครับผม เน้นลอกทองเลยครับผม ตีส่วนหางพวกพวกหางพวกอกมันนะผม ตีไปเรื่อยๆเลย จังหวะนี้ครับผมก็ โอ้โห จังหวะนี้มันหันหลังให้อย่างเงี้ยครับ หางเต็มๆแล้วกระโดดสับปุ๊บ part break อีกสองส่วนนะผม นี่ครับผม ผมแนะนำครับ ถ้าอยากจะตีให้ทองมันลอกไวๆครับผม ควรมี skill เอ่อ part breaker ไว้ก็ดีนะผม ขั้นสามเลยคือดีมากครับผม คือผมแนะนำก็คือใส่ไปใส่ขั้นสามเนี่ยไม่ต้องใส่ขั้นหนึ่งหรือสองครับผม ใส่ไปทีนึงใส่ขั้นสามไปเลย โอเค ทีนี้เราก็ อ่า ไล่มันไป stage สองได้แล้ว คืออย่างที่ผมบอกว่าเราจะตีแบบไม่รีบนะผมก็คือแนะนำเทคนิคให้คนทุกประเภทตีได้หมด ไม่ว่าจะเป็นพวกหน้าใหม่หรือหน้าเก่าเนี่ย สามารถใช้เทคนิคนี้ได้ผมส่วนหน้าใหม่มาดูเนี่ยโอ้โห ก็ถือว่าเป็นแนวทางให้เขาไปนะผมส่วนใครอยากหวังคลิป speedrun ในคลิปนี้ผมบอกเลยว่าไม่มีให้นะผม เพราะผมไม่ได้ทำเวลาได้เร็วขนาดนั้นผมผมมาบอกเทคนิคให้อ่าต้องเข้าใจนิดนึงว่าให้คนทุกส่วนน่ะเข้าใจเหมือนกัน หมายถึงให้คนทุกทุกอ่าทุกผู้เล่นน่ะระดับผู้เล่นผู้เล่นใหม่ผู้เล่นเก่าก็สามารถทำได้นะผมโอเคไอ้นี่สำคัญมากเลยครับผม ในการยิงหินข้างบนให้หล่นลงมาตรงลาวาเห็นไหมมันจะมีหินข้างบนนะผม ถ้าคุณพลาดเนี่ย ผมบอกเลยว่าแม่งพลาด damage มหาศาลมากเลยครับผม ถ้าใครพลาดยิงหินตรงนี้หล่นไม่โดนมันนะ ผมแนะนำครับ ถ้าอยากยิงหินไอ้นี่ให้หล่นโดนตัวมันให้ใจเย็นๆนะผม อย่าไปรีบนะ ถ้าคุณรีบเนี่ย ผมบอกเลยว่าคุณน่ะ จะเสียดายมากเพราะว่าผมอะเชื่อไหมว่าผมทำคลิปเนี่ยผมล่าไปประมาณเอ่อกี่รอบนะประมาณห้ารอบอะ ประมาณสามรอบคือยิงหินไม่โดนนะอันนี้เรื่องจริงเลย ล่าไปล่าไปห้ารอบอะประมาณสามรอบคือยิงหินไม่โดนครับผมผมก็เลยเออถ้ายิงหินไม่โดนอะมันจะเสียเวลาตีเขาอะผมมันจะตีเขาไม่ได้เพราะฉะนั้นน่ะถ้าใครมาถึงนะ แล้วอยากทำให้เขาแตกนะพยายามยิงหินครับผมยิงหินไอ้ข้างบนมันหล่นทับตัวมันแล้วไปทำ damage ที่เขานะผมพอ stage สุดท้ายเนี่ยเราจะง่ายต่อการเบรกเขาขึ้นนะผม โอเค จังหวะนี้ก็ระวัง ถ้าอ่าขวิดหรือถ้างัดให้ดีนะผมผมจำได้นะผมว่าผมตายรอบนึงใน stage นี้แล้วผมเพราะว่าผมอ่าน move มันไม่ขาดนะอันนี้จริงๆจริงๆเดี๋ยวเดี๋ยวจะเห็นผมตายตายเลยผมตายผมจำได้ ผมตาย stage นั่นแหละผมจำได้เพราะว่าอ่าคิดว่าตัวเอง ไม่โดนนะผมแต่ที่จริงน่ะ hitbox มันน่ะไอตัวเนี้ย hitbox มันอันตรายนะผมถ้าคิดว่าหลบไม่โดนน่ะ เอ่อ ถ้าคิดว่ามันไม่โดนเนี่ยควรหลบไปก่อนนะผมไม่ใช่ว่าคิดเผื่อว่ามันจะไม่โดนนะผมเนี่ยผมจำได้เลยตรงนี้มั้ง ถ้าจำไม่ผิดเอาไม่ใช่นะผมตรงไหนแหละสักที่แหละผมจำได้ว่าผมตายไปเพราะว่า อ่าน move มันไม่ขาดนะผม โอเคมาเดี๋ยวเรามาดูก่อนน่าจะตรงนี้นะมั้งตอนที่มันขวิดเขาเอ้ยไม่ใช่เนี่ย โอเคพอเวลามันสะบัดหางเรากระโดดเฉียงออกไปหรือว่ามุดใต้ตัวมันก็ได้ครับผมจังหวะนี้คือถ้ามันสะบัดหางเราสามารถมุดใต้ตัวมันได้เพราะว่าตัวมันเนี่ยไม่มีทองมาบังแล้วนะผมอ่ะตรงนี้แหละที่ผมตายเนี่ย ก็คือแบบ ก็คือแบบคิดว่ามันไม่โดนไงคิดว่ามันจะขวิดสองทีนะครับผมคืออ่าน move ไม่ขาดจังหวะนี้คือผม ผมผมตายโง่เองก็บอกตรงๆเลยว่าตรงเนี้ยยอมรับเลยว่าตัวเองตายโง่เองครับผมเพราะว่าผมคิดว่ามันจะสะบัดสองทีแล้วมันก็หยุดแล้วผมผมก็เลยจะไป augment เอ่อเข้าไปตีดูดเลือดมันแต่ว่าแม่งสะบัดสามทีแล้วผมแล้ว hitbox แม่งคาดไม่ถึงจริงนะผมแล้วก็เลยตายไป ไม่เป็นไรครับผมตาย ตายตัวเดียวเดี๋ยวเราก็ลงลงไปใหม่ได้ โอเคจังหวะนี้เราก็ลงสไลด์ลงไปเลยอาจจะนานนิดหนึ่งนะผม stage ที่ยากที่สุดคือ stage สุดท้ายนะผมเป็น stage ที่ยากที่สุดเพราะว่า เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนะผมว่ามันมีท่าอะไรบ้างใน stage สุดท้าย stage สองเนี่ยแค่เราทำ damage อะตีส่วนไหนก็ได้ให้ damage ให้ถึงอะเดี๋ยวมันจะย้าย stage เองครับผมอ่าจังหวะนี้ก็ชม ผมตีมันยาวๆไปครับผมอาจจะ อ่าจังหวะนี้ก็ล้มนะผมซึ่งเป็นโชคดีกับผมมากครับผมแต่เสียดายครับผมที่ผมไม่มีเกรดแดงเอาไว้สับนะผมก็ไม่เป็นไรครับผมก็ตีเขาไปทำ damage ที่เขาไปครับผมพอ stage สามปุ๊บเราจับมันชนเนี่ยเขามันมีโอกาสแตกระหว่างที่มันชนสูงครับผมเพราะว่าเราจับมันชนได้ครั้งหนึ่งสองครั้งแล้วผมใน stage แรกจำได้ไหมท่านผู้ชม โอเคทีนี้มันย้ายแล้ว อ่าจะบอกว่าผมไม่รีบเก็บไอชิ้นส่วนที่ตกกับพื้นนะเพราะว่าผมอยากจะรีบเอาเทคนิคมาผมเพราะว่าผมล่าไปห้ารอบแล้วผม มันพลาดบ่อยอ่ะผมก็เลยเออ ไม่เก็บแล้วกันเดี๋ยวล่าล่าให้มันสุดไปก่อนแล้วค่อยมาตามเก็บที่หลังเอาไม่เป็นไรครับผม ส่วนจังหวะนี้ก็ไหลลงไปครับผมซึ่งตอนที่เราสไลด์ลงไปแบบสุดท้ายของมันเนี่ย มันจะมี มันเราจะสามารถจับมันชนได้แค่ครั้งเดียวนะผม แล้วมันจะโกรธตลอดซึ่งจังหวะเนี้ยพยายามจับชนให้ได้นะผมเนี่ยเดี๋ยวดูนะจับชนโป๊ะเนี่ยอ่ะจับชนได้ครับผม โป๊ะเป็นไงปึ๊บเขาแตกเลยครับผมจับชนได้อ่ะทีนี้ก็สบายครับผมตีส่วนไหนก็ได้ตอนนี้ตีให้มันตายเฉยๆครับผมแต่ว่าด่านนี้มันจะมี จุดจังไรตรงที่ว่า map ลาวาครับผมมันจะพ่นลาวาขึ้นข้างบนนะผมแล้ว map ลาวาทั้ง map เนี่ยมันจะร้อน แล้วมันจะมีไอ้ส่วนที่มันแบบหยดย้อยมามันเรียกว่า อ่าอุบัติเหตุทางด่านแล้วกัน ก็คือ map ลาวาที่มันย้อยโดยธรรมชาติเนี่ยมันสามารถย้อยลงมาใส่เราแล้วทำ damage กับเราได้เหมือนกันนะผมซึ่งแม่งโคตรแรงแล้วผมเนี่ยเห็นไหมไอ้พวกลาวาที่แบบหล่นมาจากข้างบนน่ะไอ้พวกเนี่ยคุณพยายามหลีกเลี่ยงมันนะผมถามว่าดูยังไงว่ามันจะหล่นมาใส่คุณเมื่อไหร่ก็คือมันจะหยดมาทีละนิดครับผมถ้ามันหยดมานิดนึงคุณอย่าไปยืนตรงนั้นนะผมเพราะว่ามันจะ เดี๋ยวก้อนใหญ่มันจะหล่นมาอีกนะผม ซึ่งยากมากในการทั้งหลบตัว monster แล้วก็ทั้งหลบลาวาไปในตัวนะผม จังหวะนี้คุณตีไปเรื่อยๆครับผมพยายามอย่าไปอยู่หน้ามันเยอะนะผมเนี่ยอย่างนี้เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะผมคือไปอยู่หน้ามัน ก็คืออยู่หน้ามันเนี่ยมีโอกาสตายสูงมากนะผม ควรอยู่แบบตรงกลางๆตัวมันอะเราจะได้รู้ว่ามันทำอะไรได้บ้างอย่าไปมุดใต้ตัวนะผมเพราะว่าเวลามันตีท่า combo อะไรเนี่ยเราจะไม่รู้ตัวนะผมถ้าเราอยู่ใต้ตัวมันเนี่ยเวลามันทำท่าอะไรเนี่ยเราจะมองยากนะผม อ่ะจังหวะนี้ผมก็อ่าน move move ไม่ขาดเลยนะผมผมคิดว่าพ้นผมก็เลยไม่ได้หลบไปสุดท้ายก็ไม่พ้นอยู่ดี เดี๋ยวมันจะมีท่าหนึ่งใน stage นี้นะผมที่เพิ่มเข้ามาเป็นท่าใหม่ของตัวมันเลยแหละ ก็คือถ้ามันจะไปเอ่อไปตรงกลางเสาแล้วก็ปล่อยให้ลาวาถล่มลงมาเดี๋ยวท่านผู้ชมจะได้เห็นเองนะผมว่ามันเป็นท่าอะไร จังหวะนี้เราก็ตีไปเรื่อยๆครับผมตีไปตีไปรีด damage ไปรีด damage ไปนี่ครับผมเนี่ยอย่างที่ผมบอกคือลาวาเนี่ยมันสามารถตกมาใส่เราได้ขนาดผมรู้เลยนะมันจะตกผมยังโดนเลยท่านผู้ชมเนี่ยเนี่ยมันมันตกมาเรื่อยๆเลยไอ้ลาวาพวกเนี้ย ไอ้นี่พลาดไม่ได้เลยนะผมผมตายเพราะลาวาเนี่ยจำได้ว่าผมตายเพราะลาวาเนี่ยสี่ห้ารอบเลยนะ ที่มันตกลงมาแบบเนี้ยแล้วมันมีหลายจุดด้วยไงอ่ะ นี่คือท่าใหม่ของมันครับผมคือเวลามันพ่นแบบเนี้ยคุณกระโดดหันหลังได้ออกไปเลยเพราะลาวาเนี่ยมันจะตกแบบสุ่มแล้วผมซึ่งโอ้โห hitbox แต่ละก้อนเนี่ยโคตรใหญ่แล้วผมแล้วมันตกมาแม่งเกือบครอบคลุมทั้ง map แล้วผมก็โอเค จังหวะนี้ก็ ล่าเรื่อยๆครับผมอย่าหยุดตีนะ อย่าหยุดตีเหมือนกันไอ้ stage นี่ก็เหมือน stage สองก็คือถ้า damage เอ้ยเหมือน stage แรกกับเหมือนทุก stage นั่นแหละก็คือ damage ไม่ถึงมันจะหนีกลับนะผม พยายามนะผมตีเรื่อยๆครับผมอย่าหยุด เป็นไปได้อย่าหยุด ห้ามหยุดตีแล้วผม แต่ไม่ต้องรีบ ไม่ใช่แบบให้คุณรีบตีหมายถึงพยายามแบบ ต่อนนิดต่อน้อยต่อนิดต่อน้อยให้มันทำ damage ให้ได้บ้างนะผม เพราะว่า ถ้ามันไม่มี damage เลยเนี่ย มันจะหนี map นะผม ถ้าไม่มีคนตีมัน damage ถึงเนี่ย พยายามค่อยๆต่อไปครับ ตีไม่แรงยังไงอย่างน้อยขอแค่เข้าไปตีมันครับผมตีไปเรื่อยๆ ผมเน้นย้ำมากเลยนะผมว่าตีอย่าหยุดนะ ถ้าหยุดเนี่ย เกมมันจะเออ over แล้วผม อาจจังหวะนี้คือจังหวะที่มันกระโดดทับแล้วผม ซึ่งผมบอกไว้เลยว่าคุณโดด dive ออกไปเลยก็คือ Superman dive ไป เพราะว่าไอ้ท่าโดดเนี่ยมันไม่ใช่ท่าโดดที่แบบล็อกพื้นที่ไว้นะผมมันคือ ถ้าคุณอยู่ไหนเนี่ยมันจะโดดตามตัวของคุณนะผมไอ้ท่านี้ อ่าผมบอกไว้เลยนะผม ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันตอนผมล่าได้ประมาณเอ่อ ห้ารอบที่ผ่านมาก็เพิ่งรู้ว่าผมว่ามันล็อกตัวด้วยนะผม ซึ่งเป็นท่าที่ค่อนข้างจังไรเหมือนกัน โอเคมา จังหวะท่านี้ก็เหมือนเดิมว่าผมมันพ่นลาวาไปข้างบนแล้วก็กระโดดได้ออกมาครับผมเพื่อที่จะ save save ไว้ก่อนนะผม โดนไม่โดนไม่เป็นไรแต่ขอให้ save ไว้ก่อนนะผมมา จังหวะนี้สับตายไหม ยังไม่ตายอ้าวตายแล้วนะผมโอเค สำหรับการล่าแพะทองก็ มีคร่าวๆอยู่ เท่านี้แหละครับผมถ้าใครสงสัยอะไรเนี่ยว่าควรทำยังไงแต่ละ stage เนี่ยสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์เอ่อคอมเมนต์ด้านล่างเลยผมส่วนเผื่อผมแบบพลาดตรงไหนไป ยังไม่ได้พูดท่านผู้ชมสามารถถามได้แล้วผมแต่ว่า อ่า อาถามเรื่องอื่นก็ได้แล้วผมไม่ต้องเป็นต้องเรื่องนี้ก็ได้นะผมแต่ว่าถ้าใครงงว่า stage ไหนควรทำอะไรเนี่ยสามารถ ทิ้งคอมเมนต์เพิ่มเติมได้ครับผม ส่วน อ่าเดี๋ยวผมจะมีคลิปเอาใจสาย speedrun มาให้ท่านผู้ชมได้เป็นเทคนิค ให้ท่านผู้ชมได้ลองไปทำ speedrun กันเล่นๆดูนะผมแต่ว่ายังไม่มาเร็วๆนี้หรอก แต่ขอเวลาอีกสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็มาแล้วผมสำหรับวันนี้ก็ มีแต่เพียงเท่านี้แล้วผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ Happy Hunting ล่าให้สนุกนะครับผมนักล่าทุกคนไปแล้วจ้า บ๊ายบาย